สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เรามาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันเช่นเคยนะครับโดยในวันนี้เนี่ยทางเกม Creature of Sonaria ก็ได้ทำการอัปเดตประจำสัปดาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการเพิ่มตัวละครใหม่นะครับที่เป็นตัวละครของกิจกรรม Halloween Event นะครับประจำปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นตัวสุดท้ายแล้วด้วยนั่นเองนะครับโดยในคลิปนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเจ้า Creature ตัวนี้กันนะครับว่ามีวิธีการนะครับในการได้รับนะครับรวมไปถึงรายละเอียดต่างๆของเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับโอเคแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดรวมไปถึงวิธีการได้รับนะครับเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาดูรายละเอียดนะครับมารีวิวเจ้า Creature ตัวใหม่ล่าสุดในเกม Creature of Sonaria ที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับเมื่อเช้านี้นั่นเองโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature ประจำกิจกรรมฮาโลวีนนะครับประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆและเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครสุดท้ายนะของกิจกรรม Halloween Event ที่จะมีการอัปเดตเข้ามาแล้วโดยชื่อของเจ้า Creature ตัวนี้ก็มีชื่อว่าเจ้า Nok'Tuun นะครับ Nok'Tuun เนี่ยเป็น Creature ประจำกิจกรรม Halloween Event ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเป็น Creature ตัวใหม่ล่าสุดที่ทางเกม Creature of Sonaria ได้ทำการอัปเดตเข้ามาโดยวิธีการนะครับในการได้รับเจ้า Nok'Tuun เนี่ยเราสามารถรับเจ้า Nok'Tuun ได้โดยการทำ mission นะครับหรือว่าทำภารกิจของกิจกรรม Halloween Event นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเข้าไปที่ mission ทางด้านขวาล่างนะครับที่เป็นรูปแมวใส่หมวกตรงนี้ก็จะเจอกับภารกิจ Pumpkin King Raid นะครับของ Nok'Tuun โดยในเงื่อนไขนี้เนี่ยจะมีเงื่อนไขหรือว่าตัวภารกิจทั้งหมดเนี่ยสี่ภารกิจให้เราเนี่ยต้องทำด้วยกันนั่นเองนะครับโดยภารกิจแรกเนี่ยให้เราเนี่ยเอาชนะ Pumpkin King Boss นะครับหรือว่าเอาชนะบอสในกิจกรรม Halloween เนี่ยจำนวนทั้งหมดหนึ่งครั้งนะครับภารกิจที่สองนะครับให้เราแหละเล่นมินิเกมอะไรก็ได้นะครับภายในกิจกรรม Halloween Event เนี่ยทั้งหมดสามครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นมินิเกมอะไรก็สามารถเล่นได้ทั้งหมดเลยภารกิจที่สามนะครับให้เราเนี่ยใช้ Creature นะครับที่อยู่ในระดับ Large หรือว่า Tier สี่นั่นเองนะครับเพื่อนๆเข้าไปในเกมนั้นแล้วก็เล่นจากค่าอายุศูนย์แต้มเนี่ยให้ไปถึงค่าอายุหกสิบหกแต้มเนี่ยทั้งหมดสองครั้งนั่นเองโดยวิธีการนะครับที่เราจะดู Creature ระดับ Large ได้เนี่ยให้เรากดมาที่ View Creature นะครับแล้วก็ให้กดตรงเลขสี่ตรงนี้อ่ะนะครับมันก็จะรวมนะครับ Creature ที่อยู่ในระดับ Large ทั้งหมดเอาไว้เลยเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะใช้ตัวไหนในการทำภารกิจแล้วก็เอาเข้าไปในเกมนะครับแล้วก็เล่นให้โตเนี่ยจนมีค่าอายุหกสิบหกแต้มทั้งหมดสองครั้งโดยห้ามใช้โทเค็นเร่งโตเด็ดขาดเลยนะครับแล้วก็ภารกิจสุดท้ายนะครับเงื่อนไขที่สี่นะครับให้เราเนี่ย spin The Carnival Gacha ทั้งหมดสองครั้งหรือว่าทำการหมุนตู้ Carnival Gacha เนี่ยทั้งหมดสองครั้งนั่นเองนะครับโดยตู้ Carnival Gacha ก็จะอยู่ใน shop นะครับแล้วก็กาชาตรงนี้นะครับจะอยู่ตู้แรกเลย Carnival Gacha ก็จะใช้เห็ดในการสุ่มเนี่ยอยู่ที่หกสิบห้าเห็ดนั่นเองนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยภารกิจทั้งสี่ก็จะเสร็จสิ้นนะครับแล้วเราก็จะได้รับเจ้า Nok'Tuun เนี่ยมาครอบครองแล้วนั่นเองนะครับเรามาดูกันที่ status ของเจ้า Nok'Tuun กันบ้างดีกว่าโดยเจ้า Nok'Tuun เนี่ยจะมีค่า เอช พี หรือว่าเลือดอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย แต้มนะครับ damage ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับค่า stamina อยู่ที่ แปดสิบห้า ระยะเวลาในการเจริญเติบโตนะครับอยู่ที่ ห้าสิบ นาที น้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบ ปอนด์ speed ในการเดินนะครับอยู่ที่ สามสิบหก แล้วก็ในการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเอ็ด นะครับโดยประวัติความเป็นมาของเจ้า Nok'Tuun นะครับจะบอกว่า Nok'Tuun เนี่ยเป็น creature นะครับหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่มีนิสัยดุร้ายนะครับชอบการล่าเป็นชีวิตจิตใจ โดยพวกมันเนี่ยนะครับมักจะสังหารเหยื่อของมันนะครับแล้วก็นำอวัยวะต่างๆนะครับรวมไปถึงเครื่องประดับต่างๆที่มันสามารถล่าเหยื่อตัวนั้นได้เนี่ยนะครับมาประดับบนร่างกายของพวกมันนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นประวัติความเป็นมาหรือว่า description ของเจ้า Nok'Tuun ที่ทางเกมได้เขียนเอาไว้นั่นเองนะครับส่วนความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Nok'Tuun เนี่ยนะครับจะมีความแตกต่างกันตรงบริเวณส่วนหัวนะครับแล้วก็ปลายหางโดยเพศผู้เนี่ยนะครับจะมีเป็นกระดูกนะครับหรือว่าหนามแหลมเนี่ยนะครับอยู่ตรงบริเวณปลายหางแบบนี้แตกต่างกับเพศเมียที่จะไม่มีกระดูกนั่นเองนะครับตรงบริเวณปลายหางส่วนเพศเมียเนี่ยนะครับจะมีลักษณะเด่นก็คือจะมีกระดูกเนี่ยนะครับงอกขึ้นมาตรงบริเวณส่วนหัวนั่นเองนะครับทั้งหมดสี่อันแต่ว่าจะไม่มีหนามนะครับอยู่ตรงบริเวณปลายหางเหมือนกับเพศผู้แบบนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเพศเมียเนี่ยมันค่อนข้างดูแบบเท่แล้วก็ดูดุดันกว่าเยอะเลยนะอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบละกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรานำเจ้า Nok'Tuun เข้าไปในเกมกันเลยดีกว่านะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยนะครับไปดูกันว่า gameplay นะครับรวมไปถึงรายละเอียดความสามารถของเจ้า Nok'Tuun เนี่ยนะครับจะมีความสามารถแล้วก็รายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับและตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกับเจ้า Nok'Tuun หรือว่าเจ้าจระเข้น้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Nok'Tuun ในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับมีรูปร่างหน้าตาเนี่ยที่ค่อนข้างเท่เลยนะครับโดยถ้าเราดูจากในร่างตัวเต็มวัยเนี่ยมันมีลักษณะค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับจระเข้เลยใช่ไหมแต่ว่าในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับผมสังเกตเห็นบางอย่างนะครับมองว่านะครับเจ้า Nok'Tuun เนี่ยมันมีลักษณะนะครับที่เป็นจระเข้เพียงแค่ส่วนหัวเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าเรามองจากทางด้านหลังเนี่ยมันมีลักษณะค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับ werewolf หรือว่ามนุษย์หมาป่ามากๆเลยนะครับเพื่อนๆใครคิดเห็นแบบผมเนี่ยลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะเออดูจากด้านหลังเนี่ยมันเหมือนกับมนุษย์หมาป่าในหนังในการ์ตูนเลยนะครับมีลักษณะแบบบึกบึนมากๆแล้วก็ไม่ค่อยเหมือนกับสัตว์เลื้อยคลานสักเท่าไหร่นะเออสำหรับในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยค่อนข้างใหญ่โตแล้วก็บึกบึนพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าด้วยความที่ Nok'Tuun เนี่ยเป็น creature ที่อยู่ใน tier สี่หรือว่าระดับสี่นะถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ยังมีพลังโจมตีหรือว่าแรงกัดเนี่ยนะครับที่สูงเกินที่จะเป็น creature tier สี่อีกเพราะว่า Nok'Tuun เนี่ยเป็น creature ที่มีแรงกัดเนี่ยนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ damage ต่อการโจมตีหนึ่งครั้งเลยดังนั้นหมายถึงว่าเจ้า Nok'Tuun เนี่ยนะครับถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในร่างวัยเด็กก็จริงแต่ว่าถ้าหากว่าเจ้า Nok'Tuun เนี่ยนะครับเจอเหยื่อที่มีขนาดหรือว่าตัวเล็กกว่าเนี่ยนะครับเจ้า Nok'Tuun ก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้อย่างมหาศาลต่อการกัดหนึ่งครั้งเลยนะครับและอีกทางนะครับ Nok'Tuun ในร่างวัยเด็กเนี่ยยังมีความสามารถประเภท Active Ability นะครับอยู่ถึงสองความสามารถเลยนะครับโดยความสามารถแรกก็คือ Hunter Curse ส่วนอีกความสามารถหนึ่งก็คือความสามารถ Life Leech ซึ่งทั้งสองความสามารถนี้เนี่ยเป็นความสามารถที่ใช้ combo หรือว่าใช้ควบคู่กันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆโดย Hunter Curse เนี่ยนะครับจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีของเจ้า Nok'Tuun ได้นะครับแต่ว่าจะลด เอช พี หรือว่าเลือดของตัวเองลงไปครึ่งหนึ่งแต่ว่าความสามารถ Life Leech เนี่ยก็จะเป็นความสามารถที่หากว่าเรากดใช้แล้วเนี่ยนะครับเจ้า Nok'Tuun ก็จะทำการโจมตีแล้วก็จะทำการดูดค่า เอช พี ของ Creature ตัวนั้นๆมาให้ทำการฟื้นฟูให้กับค่า เอช พี ของตัวเองนะครับดังนั้นสองความสามารถนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสองความสามารถนะครับที่ใช้ควบคู่กันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆแล้วก็จะทำให้เจ้า Nok'Tuun ในร่างวัยเด็กเนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายนะครับต่อเหยื่อได้อย่างรุนแรงมากๆเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ไม่อยากเอาเจ้า Nok'Tuun ไปเสี่ยงเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทานซากเป็นอาหารได้เพราะว่าเจ้า Nok'Tuun เนี่ยเป็น creature นะครับประเภทกินซากนะครับสามารถที่จะทานเนื้อเน่าหรือว่าซากสัตว์ที่เน่าเสียได้โดยที่ร่างกายของมันเนี่ยนะครับไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลยดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเจ้า Nok'Tuun เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีขนาดตัวที่ใหญ่โตนะครับแต่ว่าด้วยความที่มันเนี่ยเป็น creature นะครับที่สามารถกินซากได้นะครับมีพลังโจมตีที่มหาศาลเป็นพื้นฐานอยู่แล้วทำให้เจ้า Nok'Tuun เนี่ยนะครับในร่างวัยเด็กเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้ค่อนข้างง่ายมากๆถือว่าเป็น creature หนึ่งตัวนะครับที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยที่หล่อเท่นะครับเพื่อนๆบางคนเนี่ยบอกว่าเจ้า Nok'Tuun เนี่ยเป็น SCP บ้างแหละเป็นจระเข้บ้างแหละแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยนะครับในร่างวัยเด็กของเจ้า Nok'Tuun เนี่ยผมมองว่ามันเป็นมนุษย์หมาป่านะครับผสมกับจระเข้มากกว่านั่นเองนะครับอ่านี่ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆของเจ้า Nok'Tuun ในร่างวัยเด็กนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็น creature ที่ในร่างวัยเด็กเนี่ยสามารถจะเล่นได้ง่ายมากๆถึงแม้ว่าจะมีขนาดตัวใหญ่แต่ว่าก็มีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังเป็น creature ที่สามารถที่จะทานซากสัตว์นะครับแล้วก็ยังมีแรงกัดที่มหาศาลนะครับเป็นพื้นฐานอยู่แล้วอีกด้วยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรานะครับไปดูเจ้า Nok'Tuun ในร่างตัวเต็มวัยกันบ้างดีกว่าว่าสำหรับเจ้า Nok'Tuun ในร่างตัวเต็มวัยเนี่ยนะครับจะมีรายละเอียดนะเป็นอย่างไรบ้างและความสามารถต่างๆทั้งหมดของเจ้า Nok'Tuun เนี่ยมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับ และนี่ก็เป็นเจ้า Nok'Tuun นะในร่างโตเต็มวัยนั่นเองนะเออแบบนี้เนี่ยนะครับค่อยเรียกว่าเป็นจระเข้แบบเต็มปากนิดหนึ่งเพราะว่าในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับด้านหลังมันกุดๆนะยังไม่มีหางอกออกมานะมันก็ดูลักษณะเหมือนกับมนุษย์หมาป่าแต่ว่าในร่างโตเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับโอเคมันดูเหมือนว่าจะเป็นจระเข้แบบเต็มตัวแล้วแหละนะครับแต่ว่าตรง body หรือว่าร่างกายของมันเนี่ยนะครับก็จำติดตาไปแล้วว่าเป็นมนุษย์หมาป่าแต่ว่านะครับก็ถือว่ามันเป็นจระเข้ละกันแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเจ้า Nok'Tuun เนี่ยนะครับมันเป็น creature ที่เออเป็น SCP หกแปดสอง หรือเปล่าอันนี้ผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับต้องบอกตามตรงว่าผมไม่เคยดูจริงๆนะแล้วไอ้เรื่องไคจูอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าเออไปเปิดรูปดูไปลอง search มาแล้วเนี่ยครับก็เออถือว่ามันเหมือนอยู่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันไม่สิต้องไม่ใช้คำว่าเหมือนอยู่เหมือนกันนะมันเหมือนกันแบบค่อนข้างที่จะเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละนะครับแต่ว่า SCP หกแปดสอง เนี่ยมันก็เออจะมีลักษณะต่างๆที่บิดเบือนออกไปบ้างไม่สิต้องบอกว่าเจ้า Nok'Tuun เนี่ยนะครับมันบิดเบือนจาก SCP หกแปดสอง เนี่ยถึงจะถูกใช่ไหมดูแล้วเนี่ยมันก็เหมือนจริงๆนั่นแหละซึ่งผมคิดว่าทางผู้พัฒนาเขาก็น่าจะตั้งใจสร้างให้เหมือนนั่นแหละนะครับและสำหรับเจ้า Nok'Tuun ในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆถึงแม้ว่าร่างกายของมันเนี่ยนะครับจะมีขนาดที่ใหญ่โตขึ้นกว่าในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้นะว่าถึงแม้ว่ามันจะมีขนาดตัวที่ใหญ่โตขึ้นเยอะเลยเนี่ยแต่ว่าเจ้า Nok'Tuun เนี่ยยังถือว่าเป็น creature ที่สามารถเคลื่อนที่นะครับได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับและด้วยความที่มันเป็นนักล่าเนี่ยผมมองว่าเจ้า Nok'Tuun เนี่ยด้วยความที่มีแรงกัดอย่างมหาศาลแล้วก็ยังมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยเนี่ยผมมองว่าเจ้า Nok'Tuun เนี่ยเป็น creature ประเภทนักล่านะครับที่เก่งกาจเป็นอันดับต้นๆของเกมเลยนะแต่ว่าเราต้องแยกก่อนนะระหว่างนักล่ากับนักต่อสู้เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับนักต่อสู้ก็จะเป็น creature แบบ big big ใหญ่ๆอย่างโคราทอสหรือว่าโบเรียลอะไรพวกนั้นใช่ไหมอันนั้นเป็นสายต่อสู้แต่ว่า Nok'Tuun เนี่ยมันเป็นประเภทนักล่านะครับเป็นนักสังหารนะครับที่ผมมองว่ายอดเยี่ยมนะเออมีทักษะต่างๆมีความสามารถต่างๆที่ใช้ในการล่าเหยื่อได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับความสามารถทั้งหมดของมันเนี่ยถือว่านะเป็นความสามารถที่เพิ่มความเก่งกาจที่ทำให้เจ้า Nok'Tuun เนี่ยสามารถที่จะล่าเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เก่งกว่า creature ตัวอื่นได้แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรานะครับไปดูกันที่ความสามารถของเจ้า Nok'Tuun กันก่อนดีกว่านะว่าเจ้า SCP หกแปดสอง หรือว่าเจ้าจระเข้ปีศาจจระเข้กระดูกหรือว่ามนุษย์หมาป่าตัวนี้เนี่ยนะครับมันมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่ความสามารถประเภท passive ability หรือว่าความสามารถติดตัวของเจ้า Nok'Tuun กันก่อนละกันโดยความสามารถแรกเลยคือความสามารถ corrosion attack หรือว่าความสามารถในการโจมตีเพื่อสร้างแบคทีเรียนั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยศัตรูที่โดนเจ้า Nok'Tuun ทำการโจมตีใส่เข้าไปเนี่ยนะครับจะติดสถานะ corrosion นะครับอยู่ที่ หนึ่ง แต้ม ความสามารถที่สองนะครับคือความสามารถ defensive disease นะครับความสามารถนี้เป็นความสามารถประเภทป้องกันตัวของเจ้า Nok'Tuun นะครับโดยในร่างกายของเจ้า Nok'Tuun เนี่ยนะครับจะมีแบคทีเรียและก็เชื้อโรคต่างๆนะครับอยู่ในร่างกายเพราะว่าด้วยความที่ร่างกายของเจ้า Nok'Tuun เนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกับเอ่อซากสัตว์หรือว่าเอ่อซากศพอะไรทำนองนี้เลยนะครับดังนั้นศัตรูที่มาโจมตีใส่ร่างกายของเจ้า Nok'Tuun เนี่ยมีโอกาสที่จะติดสถานะ disease นะครับอยู่ที่ สอง แต้มนะครับความสามารถที่ สาม คือความสามารถ block bleed หรือว่าความสามารถในการต้านทานสถานะเลือดออกเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ความสามารถที่สี่นะครับคือความสามารถ block necro poison หรือว่าต้านทานสถานะ necro poison อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หมายความว่าเจ้า Nok'Tuun เนี่ยไม่มีโอกาสที่จะติดสถานะ necro poison เลยนะครับแล้วก็ความสามารถสุดท้ายเลยคือความสามารถ Iron Stomach หรือว่าความสามารถกระเพาะเหล็ก ความสามารถนี้เนี่ยนะครับเป็นความสามารถที่จะทำให้เจ้า Nok'Tuun เนี่ยสามารถที่จะทานเนื้อเน่าหรือว่าซากสัตว์ได้โดยที่ร่างกายของเจ้า Nok'Tuun เนี่ยไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลยนั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยจะมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับเจ้า Nok'Tuun ในร่างวัยเด็กและถึงแม้ว่าเจ้า Nok'Tuun เนี่ยนะครับจะอยู่ในร่างโตเต็มวัยแล้วก็ตามนะครับสมมุติว่าเราหาอาหารไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะทานเนื้อเน่านะครับหรือว่าไม่ต้องการที่จะล่าเหยื่อหรือว่า ไป พี วี พี ให้แบบเปลืองค่า เอช พี เนี่ยเราก็สามารถที่จะทานเนื้อเน่านะครับหรือว่าซากสัตว์ที่เหลือนะครับจากการล่าของ Creature ตัวอื่นนะเป็นอาหารได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนความสามารถประเภท Active Ability นะครับมีทั้งหมด สาม ความสามารถด้วยกัน ความสามารถแรกเลยคือความสามารถ Hunter Curse นะครับความสามารถนี้เนี่ยเจ้า Nok'Tuun นะครับจะทำการเสียสละค่า เอช พี ของตัวเองนะครับส่วนหนึ่งเรียกได้ว่าเกือบครึ่งหลอดเลยแหละนะครับแต่ว่าจะไปเพิ่มนะครับ damage ในการโจมตีของตัวเองเนี่ยอย่างมหาศาลเลยก็จะทำให้เจ้า Nok'Tuun เนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้างความเสียหายจากการกัดได้รุนแรงมากกว่าเดิมนะครับแต่ว่าจะทำการลดค่า เอช พี ของตัวเองไปจำนวนหนึ่งส่วนความสามารถที่ สอง คือความสามารถ Life Leech หรือว่าความสามารถในการดูดเลือดนั่นเอง หลังจากที่เราทำการกดใช้แล้วเนี่ยนะครับเมื่อใดก็ตามนะครับที่เราทำการโจมตีใส่ศัตรูเนี่ยเจ้า Nok'Tuun นะครับจะทำการดูดเลือดนะครับแล้วก็มาฟื้นฟูค่า เอช พี ของตัวเองนะครับแล้วก็ความสามารถที่ สาม ความสามารถสุดท้ายเลยคือความสามารถ Acid Breath นะครับหรือว่าความสามารถในการพ่นลมหายใจ Acid ออกไปนั่นเอง โดย Creature นะครับที่โดน Acid Breath ตัวนี้เข้าไปเนี่ยก็จะโดน damage ไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่าจะติดสถานะต่างๆนะครับจากความสามารถ Acid Breath ไปนั่นเองนะครับและนี่ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Nok'Tuun นั่นเองนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็น Creature ที่มีความสามารถนะครับในการล่าเหยื่อที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับมีพลังโจมตีพื้นฐานนะที่ถือว่าสูงมากๆเลยนะสำหรับ Creature tier สี่ตัวหนึ่งเพราะว่าเจ้า Nok'Tuun เนี่ยนะครับมี damage อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ แต้มเลยนะต่อการโจมตีหนึ่งครั้งเนี่ยเรียกได้ว่าสูงกว่า Creature tier ห้าบางตัวอีก แล้วก็ยังมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยมนะครับทำให้เจ้า Nok'Tuun เนี่ยสามารถที่จะวิ่งตามเหยื่อได้ทันและถึงแม้ว่าเจ้า Nok'Tuun เนี่ยนะครับจะไม่สามารถที่จะล่าเหยื่อหรือว่าตามเหยื่อได้ทันเนี่ยเจ้า Nok'Tuun ก็สามารถที่จะทานซากสัตว์หรือว่าเนื้อเน่าเนี่ยเป็นอาหารเพื่อประทังชีวิตได้นะครับโดยที่ร่างกายของมันเนี่ยจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลย ส่วนความสามารถประเภท Active Ability ของเจ้า Nok'Tuun เนี่ยนะครับสองความสามารถที่ผมบอกไปนะครับเป็นความสามารถที่ใช้กันได้อย่างดีเยี่ยมเลยอย่างความสามารถ Hunter Curse นะครับความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีแต่ว่าจะเสียสละค่า เอช พี ของตัวเองไปนะครับแล้วก็ความสามารถ Life Leech นะครับเป็นความสามารถในการดูดเลือดนั่นเองนะสองความสามารถนี้เนี่ยสามารถใช้ combo ได้เลยโดยเราเนี่ยสามารถกดใช้ Hunter Curse นะครับเพื่อลดค่า เอช พี ของตัวเองนะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีของเราเนี่ยนะครับไปอย่างมหาศาลแล้วก็กดใช้ต่อด้วยความสามารถ Life Leech นะครับก็จะเป็นการโจมตีเพื่อดูดเลือดฟื้นฟูค่า เอช พี ของเรานะครับที่เสียให้กับความสามารถ Hunter Curse ไปนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ใช้คู่กันได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ดีเยี่ยมมากๆทำให้เจ้า Nok'Tuun เนี่ยสามารถที่จะต่อสู้กับเหยื่อนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับส่วน gameplay ของผมนะครับที่เอ่อลองเล่นเจ้า Nok'Tuun ไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับผมมองว่ามันเป็น creature ที่เล่นง่ายอีกตัวหนึ่งเลยนะครับเป็นนักล่าที่ยอดเยี่ยมมากๆใครที่ชอบเกมล่าหรือว่าชอบเล่นเป็นนักล่าต่างๆ CoS เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียว แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยนะครับใครที่อยากเล่นแนวสงบสงบนะครับเพื่อนๆก็สามารถหยิบเจ้า Nok'Tuun มาเล่นได้เช่นเดียวกันนะเพราะว่าเราสามารถที่จะทานเนื้อเน่าเป็นอาหารโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปล่าเหยื่อด้วยตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยมี gameplay นะครับให้เลือกเล่นแบบหลากหลายมากๆจะเล่นแบบ aggressive นะครับดุร้ายก็ได้ หรือว่าจะเล่นแบบสงบสงบนะครับกินซากสัตว์นะครับเพื่อเป็นอาหารประทังชีวิตก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นมือใหม่เนี่ยนะครับเจ้า Nok'Tuun เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียวเพราะว่าเป็น creature ที่เล่นง่าย มากๆเลยนั่นเองนะก็ยังมีรูปร่างหน้าตาที่เท่แล้วก็ดุดันอีกด้วยนั่นเองนะครับยังไงก็ลองไปทำภารกิจกันได้นะครับสำหรับเจ้า Nok'Tuun นะเป็น creature ในกิจกรรม Halloween Event ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้สำหรับใครที่อยากที่จะเก็บสะสมเนี่ยก็ต้องรีบกันสักนิดหนึ่งเพราะว่ากิจกรรมฮาโลวีนเนี่ยผมมองว่าอาทิตย์นี้อาจจะเป็น week สุดท้ายแล้วก็ได้นั่นเองนะครับดังนั้นใครที่พลาดเจ้า Nok'Tuun ไปในปีนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆอาจจะต้องรออีกทีหนึ่งในปีหน้าเลยนะเจ้า Nok'Tuun เนี่ยถึงจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้ละกันนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเจ้า Nok'Tuun ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนละกันอย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ